คิวขึ้น ไม่ถือไว้ถูกไหม
พี่ตู่ครับยกสี่มีคนหลายคนถามเลยว่ายกสี่น้องเกิดอะไรขึ้น
ครับ ตะคริวจับ
อืม
ทำน้ำหนักเยอะนิดหนึ่ง ก็มาพลาดมาพลาดยกสำคัญด้วย
นี่คือ คือจุดเปลี่ยนของเกมเลยใช่ไหมครับ
จุดเปลี่ยนใช่ใช่
สามยกนี่บรรยากาศได้เปรียบแล้วนะ
ใช่ ผู้ชกไม่ค่อยมีน้ำใจนักกีฬานั่นแหละซ้ำเติมน่าเกลียด
อืม
ลูกล้มไปแล้วยังเจตนาเสียบเข่าเข้าไปอีกต่อยมวยผลกีฬาแพ้ชนะมันไม่ได้สำคัญอะไรหรอก
ครับ
สำคัญที่ต่อยมวยมันต้องมีน้ำใจนักกีฬามันเป็นกีฬาอย่าเอาการพนันมานำ
ครับ แต่แพ้ชนะก็ไม่ได้ติดใจอะไรที่อยู่ด้วย
แพ้ไม่ได้ติดใจหรอกเพราะว่าเราเราแพ้ แต่คือหมายถึงว่าผมถามว่ามวยเนี่ยต่อยเพื่ออะไรเป็นเกมกีฬา
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นเกมที่ว่าเอาชนะกันด้วยลูกเอาเปรียบคู่ชกแบบนี้ผมไม่โอเคอ่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรแพ้แล้วก็เดี๋ยวค่อยแก้ไขปรับปรุงใหม่
ครับแต่ว่า
ไฟหน้าคงต้องปรับน้ำหนักแล้วแหละมันมันมันบีบไปหน่อย
อืม
เพราะเด็กมันโต
เห็นได้ชัดเจนเลยว่าจุดเปลี่ยนของเกมบินมาเยอะจุดเปลี่ยนของเกมนี่มันทำให้เห็นชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ ตะคริวขึ้นขาไงที่อยู่
อืม แต่น้องถือว่าหัวใจยังยืนจนครบยกนะยกสุดท้ายนี่พยายามจะเดินไล่ต่อยหมัด
ครับ ก็ก็โอเคอ่ะ เดี๋ยวค่อยแก้ไข ปรับปรุงเรื่องการออกน้ำหนักใหม่
ครับ คือร้อยห้านี่น่าจะไม่ได้แล้ว
ไม่ไหวแล้วแต่ต้องไปร้อยเจ็ดร้อยแปดแล้วแหละ นี่ก็คุมพอสมควร
ครับ แต่โดยรวมพี่ตู่พอใจผลงานของน้องไหม
พอใจพอใจถือว่ามามาพลาดมาพลาดเรื่องอุบัติเหตุ
อืม
คือสามยกต่อยได้ตามเกมที่วางไว้แล้ว
ครับ
มาพลาดตรงที่ว่าร่างกาย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แก้ไขใหม่
พลาดตรงช่วงยกสำคัญด้วยใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้สำคัญก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอโชคมีชัยเปิ้ลนครด้วยไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้
ครับ ครับผมพี่ตู่
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจสู้ต่อไปน้องสั้นๆนิดนึงเลย ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อย
ผมก็โอเคครับเต็มที่แล้วครับ
ยกสี่ตอนนั้นนี่ตอนเราคิวขึ้นนี่เรารู้สึกไงบ้างครับหลายคนอืม
เจ็บไปตั้งขาเลย
อืมแต่ว่าหัวใจเรายังยืนอยู่ได้นะ ยืนด้วยหัวใจล้วนๆเลยใช่ไหม น้ำหนักนี้ก็คงไม่ไหวแล้วนะตามที่พี่ตู่บอกน่าจะขยับแล้ว วันนี้ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับน้อง
ต้องขอโทษน้าใจ น้าตู่ ตัว ตัวแก๊สแล้วก็ทุกๆพี่ๆทุกคนในค่ายครับ
ทีมงานทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
วันนี้วันนี้ก็คนชื่นชมเราเยอะมากเลยครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้ให้สู้ต่อไปครับน้อง ครับรอรอเลยนะ ไป